ซุปเต้าหู้อ่อน วันนี้เราจะมาทำซุปเต้าหู้อ่อนค่ะ วัตถุดิบมีดังนี้ค่ะ ก่อนอื่นหั่นเต้าหู้อ่อนให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำค่ะ หั่นหัวหอมและเห็ดหอมค่ะ ซอยพริกและต้นหอมให้ละเอียดค่ะ ตอกไก่หนึ่งหนึ่งฟองและตีให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมส่วนผสมทั้งหมดเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเปิดไฟและเทน้ำมันลงไปในหม้อ ใส่กระเทียมสับและพริกป่นผัดให้เข้ากันค่ะ ใส่หมูสับลงไปผัดค่ะ ในขั้นตอนนี้ระวังอย่าให้พริกป่นไหม้นะคะ ถ้าพริกป่นไหม้จะทำให้ซุปมีรสขมค่ะ เมื่อหมูสับสุกประมาณครึ่งหนึ่งแล้วใส่น้ำซุปปลาแอนโชวีลงไปค่ะ ใส่กุ้งเห็ดหอมและหัวหอมค่ะ ใส่เต้าหู้อ่อนและพริกซอยค่ะ เมื่อซุปเดือดใส่ไข่ลงไปและค่อยๆคนค่ะ สุดท้ายใส่พริกไทยและต้นหอมใส่ลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ ตอนนี้ซุปเต้าหู้อ่อนเสร็จเรียบร้อยค่ะ ง่ายใช่ไหมคะ วันนี้ลองไปทำกันดูนะคะ